ฉันมีคีย์การ์ดอีกใบหนึ่ง ไม่งั้นฉันจะแอบเข้าไปดูตอนคุณอาบน้ำ
คืนนี้ผมจะนอนนี่ คุณกลับไปได้ละ
งั้นพรุ่งนี้ฉันมาเจอคุณใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
โอเค งั้นเจอกัน
อะไรที่ทำให้คนอยากได้ผมหนักหนา
มีเวลาสัก3 วันไหมอะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ที่ผมไม่อยากนอนกับคนที่ผมรู้จัก มันเป็นเพราะว่า ผมไม่สนใจ ผมไม่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกยังไง หลังจากนอนด้วยกันแล้วเช้าอีกวัน ผมจะไม่โทรหาคุณ ไม่เท็กซ์หาคุณ จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อือฮึ
ไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะคิดถึงคุณเพราะว่าผมไม่ทำ นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากนอนกับคนที่ตัวเองรู้จัก
ก็นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่ฉันต้องการ ชีวิตฉันน่ะมันถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าฉันต้องแต่งงานกับคนที่พ่อเลือกให้เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องการก็คือความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด ยิ่งถ้าคุณทำเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรา ฉันจะยิ่งขอบคุณมากเลยค่ะ ตกลงนะ นี่คุณเดี๋ยว นี่คุณฉันทำแบบที่ฉันบอกจริงๆนะ เดี๋ยว
พี่มันแย่เอง ที่ไม่ได้บอกอลิตรงๆตั้งแต่แรก เพราะว่าความสัมพันธ์มันซับซ้อนมาก
พี่ใช้พี่แฮก เป็นตัวช่วยในการลืมพี่พายเหรอ
พี่รู้ว่าพี่ทำไม่ถูก
แต่พี่ก็ชอบเขาไปแล้ว แอลลี่ก็มีอะไรจะสารภาพเหมือนกัน พี่แฮกเขาไม่ได้อยากจะมีอะไรกับแอลลี่หรอก แอลลี่เป็นคนขอร้องเขาเอง แล้วสุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจด้วยซ้ำ แอลลี่ยอมรับว่าแอลลี่โกรธพี่ เพราะแอลลี่ชอบพี่แฮกมาก แต่แอลลี่รักพี่มากกว่า แอลลี่รักพี่มากกว่าพี่แฮก ไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะที่แอลลี่ต้องโกรธพี่ต่อไป เพราะพี่เป็นพี่สาวที่แอลลี่รักมากที่สุด
ใจมันร้อนเหมือนไฟ สู้กับ